องวันนี้วันหยุดพี่น้องปองป่ายมากินตำบักหุ่งนำข้อยพี่น้องเพิ่งจะไปลงไปซื้อตำบักหุ่งมาเมื่อกี้นี่พี่มากินนำกันจ้า แซ่บๆพี่น้องปองป่ายมีไก่พร้อมอืม มีไก่ย่างซื้อไก่ย่างมาพี่น้องเลย ผักโหระพานะฮะปลูกเองอยู่อันละข้างระเบียงพี่น้องปองป่ายมากินกันเลยมีขนมจีนนะพี่น้องปองป่ายแซ่บๆนะกันจ้ามื้อนี้วันหยุดอยู่ห้องอยู่หอบ่ได้ไปไสมาไสพี่น้องเอ้ย เว้าอีหยังหลายพี่น้องเอามากินกันเลยบัดทีนี้ข้าวเหนียวเฮาก็ซื้อมาแล้วพี่ สองห่อ มากินน้ำค่อยได้พี่น้องเมื่อสุขุสุคน ตำบักหุ่งต้องแซ่บๆตัวๆพี่น้อง คำเละ บ่ต้องเว้าหลายไอ้ห้าง น้ำลายแตก อืม พี่น้องเลย แซ่บคัก อืม อืม มาเด้อ มาจุกคน อืมขนมจีนพี่น้องเอ้ย สั่งอันพ่อค้าเอาเผ็ดๆให้ในเด้อว่ะ อืม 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 ไก่ย่าง อืม พี่น้องเอ้ย แซ่บคัก พี่น้องก็เห็นน้ำค่อยอยู่บ่ มาเด้อ จวดกันได้ เออ เผ็ดๆพี่น้องให้มันซวง หากตื่นนอน อาบน้ำแล้วก็ไปซักผ้า แล้วก็ไปซื้อตำบักหุ่งกิน โหระพาพันหนึ่ง พี่น้องเห็นน้ำลายแตกลงไปเลยนี่ เห็นบ่ น้ำลายไหลบ่มาเด้อพยานถ่านในคอมดิ อืม ขาใจมะกอกให้จังไหม อืม